สวัสดีครับอยู่กับทีมงานย่ำค่ำนะครับวันนี้ อ่ามาดูรถเจ้หมูบินนะครับ ล้อพวนข้าวโพดครับ หน่อยเดียวจะจมไหมเนาะเนี่ย โอ้ใครโทรเข้าอีกวะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีมงานย่ำค่ำนะครับ วันนี้เรามาดูรถเจ้หมูบินนะครับอ่าล้อ พวนข้าวโพดครับหรือล้อเดฟ เดี๋ยวกว้างเท่าไหร่เนี่ยทักเจ้ กว้างห้านิ้วใบห้านิ้วนะครับวงสามสิบ รถเป็นต้นลายผางแล้วอ่ารถใบหน้าหกนะครับ กว้างเก้า วงสามสองครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนเขาวิ่งกัน ครับตอนทางลงเนี่ยลึกครับลึก อย่างกระโดดมิดล้อ โอ้ยสบายสบายสลัดที่ดินสบาย มือสั่น ล้อพวนข้าวโพดครับ
ออกตัวมันจะเนินๆหน่อยแล้วแต่มันไม่ไหลปลายนะ
รถมันไหลไป ยิบขายแล้วมันขึ้นนะกูตามไม่ทันเลย
เฮ้ยเรื่องของพี่ลมแม่งน่าวิ่งที่มันหายเสียงรถอ่ะ
จะได้ครับล้อบัวข้าวโพด อะไรนะ ลอยไปแล้ว วิ่งดีอ่ะ
มันต้องยิ่งยาวก็ยิ่งไหลอ่ะ มันไปทอดไปครึ่งไปแล้วมันถึงจะเริ่มไหลอ่ะ ออกตัวมันจะ
ครับล้อบัวข้าวโพด มาอีกการหนึ่งเดี๋ยวกินข้าว ลูก อันนี้ก็รอทำอยู่นะครับรองบครับ รับจ้างอีกร้อยไร่เดี๋ยวทำ อันนี้ครับก่อนรูปนะครับ เดี๋ยวหลังรูปเราจะ ให้ดูอีกที เป็นไงครับทำเสร็จแล้ว เรียบปริบเหมือนลานตากข้าวเลยนะครับ คลิก